โอเคครับ สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้พบกับลูกค้า สวัสดีครับคุณนรมน ตัวนี้เป็น MacBook นะครับ จอแตกเป็น 15 นิ้วปี 2014 นะครับ อันนี้เราได้มาเปลี่ยนจอกันนะครับ วันนี้สำหรับลูกค้า search มาเนาะครับ
Search ใน Google ค่ะ
search Google มา
ใช่
เจอเรานะครับ ผมขอบคุณคุณมากเลยครับผม
<chuckles>
ที่มาใช้บริการร้านเรา
เช็คประมาณ 3-4 ล้านนะคะนี่ถูกสุดเลย <chuckles>
โอเคโหถูกที่สุดนะครับ แล้วของก็มีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่
นะของมีจำนวนจำกัดด้วยตัวนี้ เพราะว่าสั่งก็ใช้เวลานานนะครับ ส่วนใหญ่จะจอคุณภาพนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโอเคเลยเรื่องสีจะไม่ค่อยตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ครับ โอเคนะครับ อันนี้หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนจอใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับจอเก่าของคุณลูกค้าแตกนะครับ โอ้ขอบพระคุณมากเลยที่มาใช้บริการ BBmac Service เรานะครับเนี่ยจอใหม่
เหมือนได้เครื่องใหม่
เหมือนได้เครื่องใหม่เลยนะครับผมโอ้ลูกค้าประทับใจอะไร
<chuckles>
BBmac Service บ้างครับ
ราคา <chuckles>
ราคานะครับหนึ่งราคาจะถูกกว่าที่อื่นใช่ไหมครับราคาจะถูกกว่า
แล้วก็ของมันหายากมันเก่าแล้ว
ใช่รุ่นนี้หายากนะครับเพราะว่าเขาเลิกผลิตมาหลายปีแล้วครับ
ค่ะ
แต่เราก็สามารถหาอะไรให้กับคุณลูกค้าได้
อืม
ขอขอบคุณคุณนรมนด้วยนะครับผมที่ใช้บริการร้านเรา BBmac Service นะครับ ก็อาการนี้นะครับสามารถรอรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้แล้วสำคัญที่สุดข้อมูลลูกค้าไม่หายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่าง QC เรียบร้อย เราจะมีใบ QC ให้กับ ก่อนที่จะส่งงานนะครับ เรา QC เสร็จเรียบร้อย ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน นะครับผมขอบพระคุณคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งขอบพระคุณครับ
เหมือนกัน
ครับผมขอติดตาม Channel BBmac Service ไว้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามก็ www.bbmaxservice ได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ